ควรรู้ ใครที่ชอบแช่อาหารข้ามคืนในตู้เย็น อาจส่งผลต่อร่างกายแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าแทบทุกท่านเมื่อกินอาหารเสร็จ พออาหารที่กินเหลือ วิธีการเก็บไว้กินในครั้งต่อไปก็ต้องแช่อาหารนั้นไว้ในตู้เย็นใช่ไหมล่ะคะ เพราะคิดว่าการแช่อาหารไว้ในตู้เย็น จะไม่มีทางทำให้อาหารนั้นเน่าเสียเด็ดขาด แถมเก็บไว้กินได้นานๆอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่เป็นความจริงเสมอไปก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจะมาไขข้อสงสัย เกี่ยวกับการแช่อาหารไว้ในตู้เย็นให้ได้ทราบกัน เมื่อคุณทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเก็บอาหารต่างๆไว้ในตู้เย็นแล้ว รับรองว่าอาหารที่แช่ในตู้เย็นก็จะยังคงมีรสชาติที่อร่อย และที่สำคัญจะส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ งั้นไม่รอช้าค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า 1. อาหารที่กินเหลือแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น ควรแช่ในตู้เย็นได้กี่วัน ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วอาหารที่เรากินเหลือแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น เพื่อที่จะนำออกมากินในครั้งต่อไปนั้น แนะนำว่าไม่ควรแช่เกิน 2-3 วันนะคะ เพราะอาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว เมื่อนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นจะช่วยแค่ชะลอการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะยับยั้งแบคทีเรียได้ ดังนั้นถ้าหากแช่อาหารที่ปรุงเสร็จแล้วไว้ในตู้เย็นเป็นเวลานานๆ เมื่อกินอาหารจานนั้นเข้าไป ก็จะทำให้คุณมีความเสี่ยงกับการเกิดอาหารเป็นพิษสูงมากเลยล่ะค่ะ 2. ควรเก็บอาหารที่เหลือไว้ในตู้เย็นทันทีหรือไม่ หลายท่านพอกินอาหารเสร็จก็วางไว้ในตู้กับข้าว พอเลยไปหลายชั่วโมงก็นึกขึ้นได้ ถึงค่อยกลับมาเอาอาหารจานนั้นไปแช่ไว้ในตู้เย็น ซึ่งการวางอาหารที่กินเหลือไว้ข้างนอกเป็นเวลานานๆ จะทำให้อาหารจานนั้นอาจเสี่ยงกับเชื้อแบคทีเรีย เพราะเชื้อแบคทีเรียสามารถที่จะเติบโตได้ เมื่ออาหารมีอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิห้องเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตาม การนำอาหารร้อนๆแช่ในตู้เย็นทันทีก็ไม่ควรทำเช่นกันนะคะ เพราะความร้อนจากอาหารจะทำให้ตู้เย็นเกิดความร้อน นั่นก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้เช่นกัน ดังนั้นจึงแนะนำว่าควรเก็บอาหารที่กินเหลือแช่ในตู้เย็นทันที และถ้าหากอาหารยังร้อนอยู่ รอให้เย็นก่อน แล้วค่อยนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ 3. อาหารที่เหลือกินแล้วนำไปแช่ในตู้เย็น สามารถที่จะนำไปกินที่ทำงานในวันถัดไปได้หรือไม่ นี่ก็อาจจะเป็นคำถามที่คาใจหลายท่านอยู่ไม่ใช่น้อย ซึ่งอาหารที่กินไม่หมดแล้วนำไปแช่ไว้ในตู้เย็น สามารถนำไปกินเป็นมื้อเที่ยงที่ทำงานได้ แต่ต้องนำไปแช่ในตู้เย็นทันทีเมื่อไปถึงที่ทำงาน และพอถึงตอนเที่ยงถ้าหากต้องนำออกมากิน จะต้องอุ่นในไมโครเวฟนานๆจนเดือด ถึงค่อยนำมากินได้นะคะ 4. เนื้อไก่ควรล้างก่อนนำมาปรุงอาหารหรือไม่ ตามมาตรฐานของเนื้อสดแล้ว การล้างเนื้อสดไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู หรือเนื้อไก่ก็ตาม แนะนำว่าควรล้างก่อนนำมาปรุงอาหารจะดีที่สุด เพราะเนื้อเหล่านี้อาจจะมีสารตกค้าง หรือแบคทีเรียที่อาจจะหลุดไปผสมกับอาหารอื่นๆที่ปรุงพร้อมเนื้อก็ได้ แต่สำหรับเนื้อไก่นั้นควรล้างดีที่สุดนะคะ เพราะเนื้อไก่จะมีทั้งสารตกค้าง และแบคทีเรียมากที่สุดกว่าเนื้อชนิดอื่นนั่นเองค่ะ 5. ผักและผลไม้จำเป็นต้องล้างทุกครั้งหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดนะคะ เพราะทั้งผักและผลไม้บางชนิด อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียชนิดรุนแรงแฝงอยู่ หรือผักและผลไม้บางชนิด อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อปรสิต หรือทำให้เกิดโรคติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดได้ ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี ผักและผลไม้ควรล้างก่อนนำมาปรุงอาหาร หรือนำมากิน และถ้าจะให้ดีที่สุดก็ควรจะล้างหลายๆรอบด้วยนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ